สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีไซน์วันนี้จะมาให้อาหารแมวที่วัดเทพลีลานะครับ
ตอนนี้แมวรอกี่ตัวแล้วครับ
แมวโลประมาณ ประมาณสิบตัวได้นะครับ
นี่คืออาหารแมวนะครับ วันนี้เกตตี้ให้อาหารแมวยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อวิสกัสนะครับ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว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 
กินด้วยกันสองคน ต่อไปก็
ไหนยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อวิสกัสนะ
ยี่ห้อวิสกัสอยู่ไหนครับ ดูเป็นยังไงครับ หน้าตายังไงครับ
นี่ครับ นี่ครับเขาบอกว่าแมวหนึ่งปีขึ้นไปนะครับวิสกัส
ยี่ห้อวิสกัสครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
งออะไรครับ
วางให้มันครับตรงนู้นครับ อ่าวางมาเลยครับ มันไม่เห็นครับ ไม่มีไม่มีแมวมาทางนี้ครับ
ตรงไหนครับ นี่เหรอ
อ่าตัวนี้ครับ
มันมานู่นแล้วก็มาแล้ว
แมว เงี้ยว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 
รถมา อ่าโอเคครับ ต่อไปเป็นนมนะครับ นมแพะนะครับ
อ๋อ นมแพะไม่มีไม่มีที่ใส่ เดี๋ยวรอให้หมดก่อนนะครับ
เขาบอกว่า ให้แมวกินให้ลูกแมวเนี่ย กิน แบบนมวัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะท้องเสียต้องกินนี่ครับ นมแพะนะครับ
นมแพะโกดมิ้วนมแพะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอถาดให้หมดก่อนนะครับ
ครับ อันนี้เป็นข้าวเก่านะครับ ก็ทำการเททิ้งไปเลยนะครับ
อ่าคราวนี้เราจะเท นมให้นะครับ เทเลยครับ
เทหมด ไปนู่น
เป็นนมแพะนะครับ
ไปนู่น ฝาสนใจฝา มันไม่กินครับมันไม่ มันโซนนมพอวางครับ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
โอ้ อันนี้คือทาโร่ที่ผมรีวิวไปเมื่อตะกี้นะครับ
เป็นปลาเส้นนะครับ
ไปดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิปให้อาหารแมวเลยครับ
ปลาเส้นทาโร่ยาวสองเมตรเลยนะครับ
ครับ
แมวไม่ค่อยสนเลยนะครับ
ครับ ทาโร่นึกว่าเป็นของเล่นแต่อาหารจริงกินเดี๋ยวปุยปุยกันเลยนะครับ เจ้าแมว
อ๋อวันนี้เกตตี้
ผมคิดจะทำให้มันกิน
เกตตี้ให้นมนมแพะด้วยนะครับ
กิ๊ ผมคิดจะทำให้กิน มันกินขนมทาโร่นะครับ
แล้วก็ วิสกี้นะครับ
นี่ดูสิครับ
โอ้
ผมเอาขนมทาโร่ไปใส่ในถังนมนะครับ จะได้ให้แมวกินนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้เท่าที่เห็นเกตเห็นแมวกี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามทั้งหมดสิบสามตัวนะครับ
ตรงโน้นมีไหมครับตรงโน้นมีไหมครับ
ตรงนั้นก็มีอีกนะครับ
ไหนตรงไหนครับ
ผมคิดจะทำให้แมวกินทาโร่ง่ายๆนะครับ
โอ้ข้างในก็มีเยอะเลยนะครับแมวนะครับ
เอากินนะครับ
ลองฉีกมันจะกินไหมครับ
ผมฉีกใส่อันนั้นเลยครับเนี่ยใส่ถังนมเนี่ยแล้วนะครับ
ลองว่าถ้าฉีกมันจะกินไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาด้วยครับ ใส่แมวนะครับ เอาใส่นมนี่นะครับนี่เฉาเดี๋ยวผมฉีกนะครับ ฉีกสักประมาณ รสฉ่ำหอมอร่อย นี่ดูสิครับท่านผู้ชม ผมเอาขนมทาโร่ไปใส่นมนะครับจะได้ให้มันกินขนมทาโร่นะครับ
โอ้
แต่ผมปัด
แล้ว
ปัดแมลงวันก่อนนะครับ
วิสกัสก็หมดแล้วนะครับ
ครับนมก็หมดแล้วนะครับ
นมก็เดี๋ยวก็กินให้หมดนะครับมีแต่แมวตัวอ้วนนะครับ
ปุกปุยปุกปุยกันทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ยคัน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  คันอะไรครับ
เอ้า แมลงวันมันเยอะครับมันก็เลยคัน ผมก็รู้สึกแบบนั้นนะครับแมลง้วันมาตอมเมื่อกี้
โอ อันนี้ก็หิวหิวนะครับหิวหิว
เฮ้ยเหยียบหางเพื่อนนะครับ นี่คือขนมเจ้าของ
อ่าเกตตี้บอกบอกแมวว่าทานให้อร่อยนะ
ทานอร่อยนะ
เกตตี้บอกแมวว่าอร่อยนะครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
ทุกตัวเลยบอกดิ
ทุกตัวทานให้อร่อยเลยนะครับ
ครับโอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับ ถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักแท้กดติดตามตรงนี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายอย่าบอกซื้อ
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับลาไปแล้วครับเจ้าแมวนะครับ โอ้เจ้าแมวเยอะมากนะครับ
โอเคแล้ว
ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ